อ่ะเริ่มค่ะทักทาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทมัสก้องครับ ก็วันนี้เราได้เจอกันอีกแล้วนะครับผม
โทมัสก้องคือเป็นชื่อชื่อโทมัสก้องแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
ก้องโทมัส
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับทาง Forty-Two เนาะ
ครับผมก็ดีใจมากที่วันนี้ได้รับเกียรติเฮ้ยเกียรติพอได้รับเกียรติให้มาร่วมงานกับทางแบรนด์ forty-two ด้วยครับเพราะว่าเป็นแบบเสื้อผ้าแนว street น้องใหม่ด้วยใช่ไหมก็คือช่วงนี้แบบพวกเราสองคนก็สนใจในเรื่องของการแต่งตัวอยู่เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราแบบสนใจในเรื่องนี้อยู่ก็เลยแบบดีใจที่ได้รับงานนี้ด้วยครับ
อืม การแต่งตัว
อ่ะ
ครับผมส่วนตัวผมก็คือชอบแนว streetwear street fashion อยู่แล้วครับเพราะว่ามันใส่แล้วมันเก๋มันดู trendy ดี
อ่
อ่า
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมงานกับแบรนด์
า
forty-two ครับไม่ว่าจะเป็นแบบมีคอลเลกชันแบบเสื้อมีแบบกางเกง cargo แล้วก็มี accessory แบบหมวก cap หมวก bucket อะไรพวกนี้ด้วยครับน่าสนใจมากๆเลย
อ่าอย่าง
อืม
total look วันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราจะมาในวันนี้แบบมา all black ครับทั้งสองคนเลยก็จะเป็นเสื้อยีนสีดำนะ
ครับผม
แล้วก็เสื้อข้างในก็จะเป็นแบบของกล้องจะเป็นเสื้อยืดดำ
อือฮึ
กับ
เกง slack
กางเกง สแล็ก
baggy jean เอ้ย baggy pants ครับ
ใช่
อ่ะพี่โทเหรอ
<laughs> ใช่
เขาผมนะครับก็เหมือนกันครับผมเสื้อยีนเสื้อกล้าม
เฮ้ยเอาแล้ว
สีดำครับแล้วก็กางเกงสแล็กสีดำครับผมเป็น baggy
อ่าก็คือเป็นแบบว่าลุคที่เราแบบชอบ
ใช่ครับเป็นลุคแบบ clean clean มีความ street หน่อยๆครับ
อ่าฮะน้องก้องเป็นยังไงบ้างคะ total look ของพี่โท
ครับก็นะครับก็วันนี้ก็พี่เขาจะแบบมาแนวหล่อเท่
หล่อเท่เมื่อ
คือแบบ
เอาแล้ววันอื่นไม่หล่อเท่เหรอ
กี้ถอดเสื้อดูได้
ไม่อย่างนี้คือแบบ act ได้แบบสะใจเลยอ่ะ
อ่าก็คือเขาชอบเขาเขาก็
ใช่ไหม
act อยู่แล้วใช่ไหม
คือปกติก็ act อยู่ประมาณหนึ่งครับพอแบบใส่สีดำเข้าไปอีกนี่คือแบบ
act ยิ่งขึ้น
โห เต็มกราฟ
ก็ไม่นะครับก็ไม่นะก็ธรรมดาครับ
เออ act ธรรมดา
เฮ้ยใครเรียกอ่ะพี่โท
ชอบไหมคะลุคแบบนี้ของพี่โทชุดลุคแอคแอคแบบ
ก็ ก็ชอบครับเท่เท่ดี
แล้วพี่โทคะชอบไหมคะลุคน้องก้องแบบเท่ๆแบบ
ลุคนี้ดูดีมากเลยครับรู้สึกว่าเหมาะกับน้องก้อง
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ไม่ไม่เสื้อมันไม่เสื้อมันยับไงเลยจับไง
อ๋ออ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
เอ้ยอืมอืมพี่จับเองได้
คือคืออะไรกลัวเขาถอดเหรอก็กลัวกลัวพี่เขาถอด
ไม่ไม่ เสื้อมันยับเฉยๆครับ
ไม่พี่ก็มีมือ
อ๋อ
อ่าอ่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆบ้าง
ครับผมวันนี้มีเล่นเกมครับแน่นอน
อ่าเกมอะไร
บอกไม่ได้ไม่อยาก spoil ครับเดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
เฮ้ย
<laughs> spoil ไม่ได้แต่ว่ามีเล่นเกมกับพี่แฟนมีทำกิจกรรมกับพี่แฟนแล้วก็แบบมีกิจกรรมหลายๆอย่างเลยครับที่จะได้ทำกับพี่แฟน
เป็นเกมที่เราเคยเล่นกันมาหรือยัง
เคยแล้วครับเคยแล้ว
ก็มีทั้งเคยแล้วมีไม่เคยด้วย
เล่นแสดงว่าเล่นหลายเกมวันนี้เล่นหลายเกม
อืม
ประมาณหนึ่งครับ มากกว่าหนึ่ง
อ่
แน่นอน
สอง
า สนุกแน่นอน
ครับผมสูงแน่นอน
อ่าฮะแล้วมีโชว์ด้วยไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับมีโชว์ด้วยครับผม
โชว์อะไรเอ่ย
ก็จะเป็นโชว์พิเศษจากโทมัสก้อง
โอ้ย
แต่ว่าต้องรอดูนะครับว่าเป็นโชว์อะไร
พี่โทแข่งเป่ากบครับวันนี้พี่โทจะมาเป่ากบให้ดู
พี่ทำไม่เป็นเลย
อ่ะก็ทำให้ดู
อ่าเนี่ย
เออ อ่าฮะก็คือเตรียมตัวมีโชว์ด้วย
ใช
ครับ
่
อ่าฮะโชว์โชว์เพลงใช่ไหมคะ
เป็น ร้องเพลงครับวันนี้
เป็นเพลงวันนี้เอาเพลงอะไรมา
อืม คำแพง
วันนี้เอาเพลงจากซีรีส์มาครับ
อ่า
ครับ
ก็เป็นเป็นเพลงของเรา
ใช่ครับเป็นเพลงของเราหนึ่งหนึ่งเพลง
โอ้ยร้องมากกว่าหนึ่งเพลงด้วย
อีกเพลงหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เพลงของเรา
เป็นเพลงของใครคะ
เป็นเพลงของ <laughs> พูดไปก็รู้เลยครับ เดี๋ยวไปรอดูหน้างานละกัน
อ่าเดี๋ยวรอติดตามเป็นยังไงบ้างเราออกงานทุกวัน
อืม
ทุกวันเลยเออ
ก็ ช่วงนี้ก็เราก็จะเจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ครับเพราะว่า เราก็ออกไปทำงานทุกวันเหมือนกันก็
ครับ
ดีใจครับได้ออกจากบ้าน
อืม
เพราะอยู่บ้านอย่างเดียวเนี่ยมัน
ทำไมที่บ้านร้อนเหรอยังไงประหยัดแอร์บ้านเหรอก็
ใช่ออกมาแบบออกมา feel กินข้าว ออฟฟิศครับ
อ๋อ
อืม
น้ำก็กินออฟฟิศ
อ่า
อืม
ออกมาเจอพี่โทเหรอหรือไง มันดีตรงนี้หรือว่ายังไง
ก็ ก็เจอด้วยเหมือนกันแต่ว่าช่วงเช้าจะแบบยังไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ เพราะว่าต่างคนต่างปิดตาอย่างนี้
แล้ววันนี้เขาให้เขาให้เราแกล้งเขาหรือยังวันนี้เขาตือให้เราแกล้งเขาหรือยัง
ยังเลยครับ
เออ
ไม่ก็คือพี่ไม่ได้พี่ไม่เคย
พี่โทรบอกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ตอนเย็น
เอาเอา
ไม่มี
เดี๋ยวเก็บไว้กลางคืน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เดี๋ยวตอนเย็นคูณสองนะการแกล้งเนี้ยเออ
พี่โทรบอกขอแบบหนักๆเลยวันนี้
พี่ไม่เคยพูด
เคย
ไม่เคยพูดมาก่อน
เคยก็พี่โทรบอกกล้องเมื่อกี้ยังก่อนลงรถยังพูดอยู่เลยครับพี่นักกันดูดิ
โอ้โห
เห็นไหม
ในรถเราไม่ได้คุยกันเลยนะเรานอน
คุยก็พี่โทรบอกว่าเนี่ยบอกว่าน้องกล้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกล้งพี่นะเดี๋ยว
เรานอนนะ
รอไปตอนซ้อมอะตอนซ้อม
อ่าเดี๋ยวเรารอแกล้งบนเวทีดีกว่าไหมพี่ว่าเออ
อ๋อ อ๋อไปเจอ นี่ไปเจอพี่ตอนในฝันปะเนี่ย
ไอ้
เอ้ย
อ่า รู้นะรู้นะ
อ่า
อืม
เอาฝากงาน forty-two หน่อย
ครับผมก็ขอฝาก forty-two นะครับเป็น streetwear แฟชั่นที่แบบดูดีมากๆเลยครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครแบบ อยากเอ่อ explore หรือแบบเอ่ออยากใส่เสื้อผ้าอะไรแนวๆใหม่ๆนะครับก็ ซื้อได้เลยครับผม forty-two
ครับก็สำหรับใครที่แบบอยากจะลองแต่งตัวแนว street ดูก็แนะนำแบรนด์ forty-two เลยครับก็ มาลองดูลองช็อปกันได้ครับรับรองว่า ทุกคนน่าจะชอบแน่
อ่าไหนๆใกล้สงกรานต์แล้วเนอะวันนี้เรามางานแฟชั่นเราจะดีไซน์แต่ละคนใส่ชุดสงกรานต์ยังไงดีคะ
อ่า
ชุดสงกรานต์เหรอครับ
เออไปเล่นน้ำอะไรเงี้ย
ผมเล่นน้ำชุดนี้เลย
เล่นชุดนี้เลย
ชุดนี้เลยครับ
อ๋อ ไม่ถอดคือชุดนี้เลยน้ำจะสาดมาหนักยังไงก็ไปค่ะ
ใช่ กันน้ำ กันเหงื่อ
กันเหงื่อออก
<laughs> กันเหงื่อออก
อ่าฮะก็เดี๋ยวจะเจอพี่โทต้องใส่ชุดนี้เล่นน้ำสงกรานต์นะ
ของก้องก็ ใช่ครับของก้องก็คล้ายๆนี้เหมือนกันแต่ว่าจะมีเนคไทเพิ่มเข้ามาด้วย
อืม เป็น feel แบบ clean clean หน่อย
เออแล้วเราจะไปเล่นกันแถวไหนคะเดี๋ยวพี่จะไปทำงานนิดนึง
ใช่
ชุดนี้เนี่ย
ครับคือเอ่อ plan เรื่องสงกรานต์ยังไม่มี plan เลยครับ ยังไม่ได้แบบนั้นเลย เพราะว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะซ้อม fan meet ด้วยครับผม
อืม
อ่ะ คือพูดมาขนาดนี้แล้วคือพรุ่งนี้แล้ว fan meet
ใช่แล้วครับ
เมื่อเมื่อกี้ไม่
เว้ย
spoil เดี๋ยวจะ spoil แล้วว่าพรุ่งนี้จะเจอ
เดี๋ยวจะ spoil fan meet แล้วว่าจะเจออะไร
อะไร เออ อ่าฮะเจออะไรคะ
ครับผมก็สำหรับงาน Your Sky Fan Meet นะครับ ก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะครับตื่นเต้นมากๆเลย ก็คือโชว์มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยว
อืม
โชว์คู่ แล้วก็มีโชว์รวมด้วยครับผม อาจจะมี Special Guest ให้พี่ๆมาได้เจอแน่นอนครับ
Special guest อยู่ในดูมันดีไหมคะ
อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ ก็อยากให้ทุกคนรอลุ้นดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นใครมา
หันไปมองนี่คือพี่นักการเหรอเราจะชวนขึ้นเวที
ครับผม
อย่าไปบอกใครนะว่า
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาเฮ้ย
พี่พี่ออฟ
พี่ออฟเหรอพี่ออฟกัน
พี่ออฟอย่าไปบอกใครนะ
พี่ พี่ เอ อาร์
มีพี่ออฟกับพี่ก้า
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมาโชว์
ใช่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 
ก็คือเปิดตัวบอยแบนด์ดูมันดีพรุ่งนี้เลยพี่ออฟพี่ก้า
ใช่ พี่ออฟพี่ก้าครูเบิร์ต
อืม
พี่นักการพี่บีเอ็มพี่เคอร์
พี่ชามุ
อ่าโอเคครบแล้ว
พี่ชาโมเกินละ
พี่โจพี่เลียว
เกินละ
อ่าโอเคเอาฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆติดตามพรุ่งนี้ไปเจอกัน
ครับผมก็ ก็คือว่าแบบตอนที่ เมื่อวานอ่ะได้ไปเจอแบบเวทีจริง ๆ แล้ว
อ่า
อุ๊ยตื่นเต้นมากเลยครับ เวทีใหญ่มากแล้วคือแบบเห็นที่นั่งคือแบบที่นั่งแบบใกล้ชิดกับ เวทีมากๆเลยครับผม
ครับก็คือตอนแรกอ่ะยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เคยแบบ ผ่าน fan meet มาแล้วเหมือนกันผ่านคอนเสิร์ตมาแล้วแต่ว่า พอมันใกล้ถึงวันจริงๆอ่ะ ก็มีอาการตื่นเต้นเหมือนกันเมื่อวานตอนบนเวทีขนาดแบบ ตอน run through เปิดเปิดเพลงออกมาก็คือ พอเพลงมันกระหึ่มมันรู้สึกว่าโห ขนแขน stand up
มันแบบระหึ่มระหึ่มระหึ่มเลย
ใช่ขนแขน stand up เลยก็เลยรู้สึกว่า วันจริงน่าจะตื่นเต้นกว่านี้พรุ่งนี้แต่ก็จะ ทำให้เต็มที่ที่สุดครับทุกคน
ครับผม โอ้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไฟเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ stage
อ่า
คือ เมื่อวานอะ run มาแล้ว
อืม
หูสนั่นมาก
จริง
คือแบบผมอะดูโชว์น้องก้องใช่ไหม
อืม
โหสุดยอดเลยจริง
จริงเหรอ คือกล้องยังไม่เห็น
มีสลิงด้วยป่ะมีสลิงด้วย
เฮ้ย
ๆครับผมรอติดตามเลยนะครับ
โอเค ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
ขอขอมีกว้าง
เด็กๆกล้องนี้นะลูกนะข้างล่างนะคะหนึ่งสอง นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะกล้องโทมัสครับ
เดี๋ยวไม่หันครับ รอเล่นครับรอเล่นครับรอเล่น
เร็ว
ได้เอาไปยี่สิบลูก
เอามาลูกมา